ภาษาไทยน่ารู้
กับครูเปิ้ล
ช่วงเวลาของภาษาไทยน่ารู้กับคุณครูเปิ้ลพร้อมแล้วนะคะ ตอนนี้คุณครูมาแล้ว สวัสดีค่ะครู
สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ
ยังต่อเนื่องกันได้เต็มที่เลยนะคะสำหรับศัพท์สแลงน่ารู้ เพราะว่าเอาจริง ๆ ตอนนี้ได้ยินคำแปลก ๆ เยอะมากเหมือนกันค่ะ
ใช่แล้ววันนี้ครูเปิ้ลก็เตรียมมาอีกแน่นๆเลย คราวที่แล้วเราก็ค้างไว้แน่นๆใช่ไหมคะ
แน่นๆก็คือเต็มที่ <giggles> ใช่ค่ะ
เนาะถ้าน้องๆจำได้ เรามาต่อดีกว่า คิดว่าน้องๆคงจะไปแอบดูมาแล้วล่ะว่า เอ๊ะ มันมีคำว่าอะไรอีกนะ หลังจากฟังไปหลายคำแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่ะ คำต่อไปคิดว่าน้องๆต้องรู้จัก ช็อตฟิล น้องๆเคยมีอาการแบบนี้ไหม
เหมือนโดนช็อต
แบบกำลังทำอะไรอยู่ แล้วก็เหมือนแบบวิ stun ไปนิดนึง แบบเสียอารมณ์เลย กำลังแบบหู เดี๋ยวนี้เราลองสังเกตง่ายๆ ถ้าเกิดว่าเราดู YouTube
ค่ะ
ดูอะไรอยู่สักเล็กน้อย แป๊บนึงโฆษณามา
<laughs>
คั่นซะเฉยเลย ช็อต feel เลย โหกำลังแบบ
แล้วก็ตัดตรงที่แบบไคลแมกซ์ด้วย
ใช่ค่ะ มันจะอย่างนั้น เราก็จะรู้สึกแบบ เสียอารมณ์นิดนึง เสียบรรยากาศนิดนึง อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นอารมณ์นั้น ช็อต feel เนาะ หรือว่าแบบโหกำลังเล่าเรื่องสนุกสนานให้เพื่อนฟังอยู่ดี เพื่อนอีกคนเข้ามาเบรกซะอย่างนั้น ช็อต feel ไปเลย
อืม อือฮึ
นะคะ อืม อันนี้ก็จะเป็นคำที่เราเจอ แล้วก็จริงๆ อีกสองคำเนี่ยคิดว่าน้องๆ ถ้าติดตามฟังครูเปิ้ลน่ะ เทปพี่คาแลนพี่จองอ่ะ จะรู้จักสองคำนี้เลย คือจริงๆดีมากกับใจฟู มาจากพี่คาแลนกับพี่จองของเราเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
จริงๆดีมากก็คือดีมากจริงๆ เนาะ แต่ว่าอ่ะลักษณะของการเรียงประโยคในภาษาเกาหลีก็อาจจะแตกต่างจากภาษาไทย ก็เลยมีการแบบสลับคำกันเล็กน้อยนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นการชมไงว่ามันดี จะเป็นเอาหงอาหาร หรือจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอะไรก็ตามนะคะ ก็คือดีมากจริงๆนั่นเอง แต่ว่าพี่จองกับพี่คารันเขาใช้จริงๆดีมากเนาะแล้วก็ใจฟู
อืม
ใจฟูก็คือมีความสุขดีใจอะไรเงี้ย เหมือนแบบที่พี่เขาใช้บ่อยๆ เวลาที่เดินทางไปเที่ยวใช่ไหมคะ ตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ
ค่ะ
ทางธรรมชาติเนาะ เขาเน้นทางธรรมชาติ ก็รู้สึกว่าใจฟูมาก ก็คือมีความสุขมากเลย แล้วก็แบบจะพูดว่าใจฟูเนี่ย ก็ต้องเป็นต้นฉบับของพี่ทั้งสอง ถ้าเราพูดว่าใจฟู
อืม
มันก็จะใจฟูไม่เท่าที่เขาพูดเลย
ค่ะ
นะคะ
อุ๊ย แต่กลายเป็นเป็นคำศัพท์ที่แม้กระทั่งแบบในการเขียนข่าว
นะอันนี้ก็เป็น
เขียนหนังสือ มีแบบคำว่าใจฟูหลาย ก๊อบปี้มากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ นี่แหละมันก็เป็นกระแสไงของการใช้ภาษาเนี่ย อยากให้น้องๆได้เห็นว่าการใช้ภาษามันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา คำศัพท์แสลงเนี่ยลองสังเกตนะคะว่ามันเปลี่ยนทุกปีเลย
จริง
แต่ก่อนฉ่ำยังไม่มีเลย ของแท้อะไรก็ยังไม่มีมาเนาะ
ค่ะ
ใจฟงใจฟูก็ยังไม่มีมา มันมากับสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นกระแสในตอนนั้นนะคะ
อ๋อ
นั่นแหละ อะไรอีก ตัวแม่ตัวมัม
ค่ะ
อืม ก็คือเป็นที่สุดในด้านนั้นคือเก่งอะ ถ้าเป็นแต่ก่อนเราใช้ว่าอะไรเจ๋ง
อืมๆ ค่ะ
เลิศอะไรอย่างเงี้ยนะ ที่เป็นแบบแสแลงทั่วไป
สุดยอด
ใช่ แต่เดี๋ยวนี้เป็นตัวแม่เลย ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม ทำกับข้าวก็เป็นตัวแม่เรื่องนี้ อย่างครูเปิ้ลเป็นตัวแม่ด้านภาษาไทยได้ไหม
ได้ค่ะ
เนาะ พี่นิตาก็แบบตัวแม่แบบดีเจนะ เราเป็นตัวแม่ตัวมัมกันนะคะ มัมก็คือแม่ไงเนาะ แต่ว่าอ่ะโอเค ตัวแม่เราก็รู้จักอ่ะก็มีตัวมัมเพิ่มขึ้นมานะคะ
อืม
นอกจากตัวแม่ตัวมัมแล้วยังมีตัวตึงด้วย
<laughs> อันนี้ต้องยกให้หมูเด้งไหมคะ?
น้องหมูเด้งตัวตึงของเรานะคะ
<chuckles>
เป็นตัวตึงทุกวงการ ต้องพูดอย่างนี้เนาะ
อืม
ดังมากจริงๆนะคะ ถึงขั้นแบบนักร้องปะคะ ครูเปิ้ลไม่ไม่แน่ใจ
ใช่ค่ะ
แสดงคอนเสิร์ตเสร็จก็คือไปดูหมูเด้งเลย
พี่ ๆ ก็อตเซเว่น เขาก็อยากดูน้องหมูเด้งนะ
นั่นไง เห็นไหมล่ะว่าเป็นตัวตึงเลยนะคะ
อืม
ทุกวงการตอนนี้ไม่มีใครไม่รู้จักน้องหมูเด้งแล้วนะคะ
<chuckles>
น่ารัก น่ารัก ครูเปิ้ลตื่นมาตอนเช้าเนี่ยบางทีดูข่าวแล้วมันเหนื่อยเนาะ ข่าวมีแต่ข่าวอะไรไม่รู้
ค่ะ
อ่ะ เปิดไปดูไลฟ์สดน้องหมูเด้งทำอะไรอยู่นะ นอนอยู่ <laughs> ไปมองน้องหมูเด้งมันก่อน
<laughs>
น้องหมูเด้งนอนแล้วก็ไปนอนทับแม่ เป็นท่านอนที่ดีตอนแรกก็นอนอยู่ข้างแม่ดีๆ
<chuckles> อืม
แล้วสักพัก เอ้า ไปนอนทับแม่เฉยเลยนะคะ
น้องหมูเด้งก็เลียนแบบแม่นะคะ
งับปากอ่ะ งับอาหาร
เขาเลียนแบบแม่หลาย ๆ อย่างมาก ๆ เลย
เนี่ย เคี้ยวอ่ะ เคี้ยวอาหารตามแม่ด้วย
อืม
<laughs> ทั้งที่จริงๆยังกินไม่ได้ใช่ไหมคะ พี่เลี้ยงบอกว่ายังกินไม่ได้เลย
ค่ะ
แต่ก็แบบของงับไว้ก่อนเลย อะไรอีก แบบตะโกน แบบตะโกนนี่คือแบบดีที่สุด
ค่ะ
ดีมากกว่าปกติ คือแบบดีมากจนไม่รู้จะพูดไง
อืม
คือดีแบบตะโกนเลย เช่น โหวันนี้เขาแต่งตัวหล่อมาก หล่อมาก หล่อแบบตะโกน ก็คือหล่ออยากจะบอกออกไปว่าโหคนนี้หล่อจริงๆ อะไรอย่างเงี้ย
อือ ๆ ๆ
ก็คือแบบตะโกนก็คืออยากจะบอกให้คนอื่นเขารู้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไว้ต่อท้ายไงเวลาเราจะชม อ่ะเนี่ยหล่อมากๆ หล่อแบบตะโกน ก็คือให้ให้รู้ว่าโหมันหล่อจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ดือ
หือ
ดือ ดือมาก ดือมากก็คือดีมาก
นึกว่าดื้อมาก
ไม่ใช่ดื้อมาก ดีอ่ะ ดีแต่ว่าโอเคดีมากมันดู มันดูอาจจะไม่เก๋ ก็เลยต้องดีมาก
ธรรมดาไป
ใช่
<chuckles> ดื้อมาก
ชุนชุนว่าวันนี้อะไรอย่างเงี้ย ฝีมือการทำอาหารดือมาก
<laughs>
ก็คือดีมากนั่นเอง
<laughs> โอ๊ย พูดให้มันยาก <chuckles>
อืม นั่นน่ะสิ นี่คือการเปลี่ยนเสียงสระใช่ไหมคะ
<chuckles>
จากสระอีเป็นสระอือ ครูเปิ้ลก็เพิ่งเคยเจอเหมือนกัน
ฉันดื้อมาก <laughs>
เออฉันก็เป็นชุนเนี่ย ดีมากก็เป็นดือมากนะคะ
อือฮึ
อ่ะ อะไรอีก ฟาด ฟาดนี่คือแบบโกรธโมโห จะต้องฟาดเนี่ย แต่ก่อนเราจะนึกถึงแบบถูกครูตีเนาะตีแรงๆ
ค่ะ
ใช้ไม้หวด ไม้เรียวหวดเนี่ย น้องๆอาจจะไม่รู้จักไม้เรียวละ ครูเปิ้ลกับพี่นิตาเชี่ยวชาญมากค่ะ
อืม
เรื่องไม้เรียวนะคะ
<laughs>
คิดว่าไม่น่ารอดเนาะ วัยเรานะคะ
โดนมาบ้างตอนโดนทั้งห้อง
นิดนึง นะคะ ครูก็ไม่ยั้งเลยค่ะ ไม้เรียวนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ฟาดมา จริงๆเป็นคำกริยาใช่ป่ะ แต่ว่าพอเรามาใช้เป็นคำแสลงมันก็หมายถึงแบบโมโหอ่ะ
ค่ะ
ฉันต้องฟาดสักทีอะไรเงี้ย มันจะทะเลาะกันน่ะ กับคนทะเลาะกันนะ ฉันจะฟาด ฉันจะไม่ยั้งแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย ฟาดในที่นี้ก็คือจะต้องแบบโต้ตอบ ตอบกลับอะไรเงี้ย ไม่ยอมง่ายๆ เอาจริงนะอะไรเงี้ย อาจจะแทรกกันใช้ถ้อยคำรุนแรง ฟาดมาฟาดกลับอะไรเงี้ยนะคะ คำต่อไปค่ะ ปล่อยจอยเช่น
ค่ะ
เราเห็นวันหยุดแล้วที่จะมาถึงนี้หรือน้องๆปิดเทอมอยู่ ปล่อยจอยเลย ทำใจ
อืม
สบายๆ มีความสุขแล้วอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเวลาเรารอคอยวันหยุดยาวใช่ไหมคะ แล้วเราก็ตั้งใจไว้ว่า
ค่ะ
โอ้ย วันหยุดยาวนี้เราจะปล่อยจอยแล้วอะไรเงี้ย เรารีบเคลียร์งานให้เสร็จเลย คิดว่าคนทำงานหรือว่าน้องๆที่แบบตรากตรำกับการสอบมาอะไรอย่างเงี้ย คิดว่าอยากจะมีอารมณ์ปล่อยจอยเหมือนกัน
แน่นอน
ครูเปิ้ลก็เหมือนกันทำงานหนักๆประชุมเยอะๆเนาะอยากปล่อยจอยและอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นะคะ แต่ว่าก็อย่าปล่อยจอยนานเนาะ อ่า อย่างวันหยุดพักสักวันหนึ่ง วันที่เหลือก็ทำงานทบทวนทำการบ้านอะไรไปนะคะ
ค่ะ
อ่ะ ต่อไป บูบี้ค่ะ บูบี้คือเหมือนกลั่นแกล้งล้อเลียน บูลลี่อ่ะ
อา
อย่ามาบูลลี่ฉันนะ อ่ะ คล้ายๆกันบูลลี่บูบี้
อย่ามาบูบี้ฉันนะ
อืม อย่ามาแกล้งฉันนะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย อย่ามาล้อฉันนะ ตำ ตำคือการไปหามาไปซื้อมา ฉันต้องได้ครอบครอง ไปตำมาด่วน
อือฮึ
อ่ะ ตำเนี่ยเราจะนึกถึงอะไรคะ
ตำส้มตำ
ตำส้มตำใช่ไหม ตำน้ำพริกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าในความหมายเนี้ยมันหมายถึงแบบต้องมีอ่ะ ของมันต้องมี ต้องไปตำมาด่วน เช่นครีมเนี้ย อุ๊ย เขาโฆษณาว่าดีอ่ะ ต้องไปหามาดูแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ต้องไปตำมาใช้ ป้ายยา อ่ะ ป้ายยาก็เหมือนกันโฆษณา โน้มน้าวจิตใจเนาะ เช่นพี่ตาบอกว่าเนี่ยร้าน ร้านนี้ดีมากเลย ครูเปิ้ลอยากให้ครูเปิ้ลไปลอง แล้วก็บรรยายสรรพคุณใหญ่เลยว่าดียังไง เป็นการป้ายยา
<chuckles>
ครูเปิ้ลฟังไปก็แบบ
ค่ะ
โอ๊ยตายแล้ว
ต้องไปสักครั้ง <chuckles>
วันหยุด อ่ะ เราจะต้องไปลองดูหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ ก็จะมีคนแบบป้ายยากันไปมา เพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ย ก็จะแบบว่าร้านนี้ดี อันนี้ออกใหม่นู่นนี่นั่นลองหรือยัง อ่ะ มาป้ายยาเราก็ขอไปดูหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
อ่ะ ก็เป็นการโน้มน้าวจิตใจ มองบนค่ะ มองบน
อ๋อ
ก็คือแบบเอือมไม่ไหวแล้ว
อืม ๆ
ฉันจะไม่ทนกับเธอแล้วนะ ก็คือมองบนไม่มองเธอตรงๆมองบนแทนก็คือเป็นกริยาของ
อืม
อ่า การที่เอือมละเอือมระอากับเธอมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็คำสุดท้ายค่ะ วาสนาผู้ใด
เป็นเสียงเพลงด้วย เป็นเนื้อเพลง
ใช่ เออ ใครจะได้ครอบครองล่ะ ใครจะโชคดี เอาพูดง่ายๆ วาสนาก็คือใครจะโชคดี บางทีเราก็จะพูดว่า เออ เนี่ย เด็กคนนี้มีวาสนาดี นู่นนี่นั่น ใช่ไหมคะ อ่ะ ก็เอามาใช้ในบริบทคล้ายๆกันว่า
ค่ะ
เออ ทำไมโชคดีจังนะ ทำไมเขาถึงได้แต่งงานกับคนที่เพียบพร้อมแบบนี้ หรือว่าทำไมเด็กคนนี้เขาถึงได้แบบเรียนเก่งแบบนี้ เป็นเด็กมารยาทดีแบบนี้นะ ว- วาสนาผู้ใดนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ก็จะประมาณนี้เนาะ
ค่ะ
หวังว่าน้องๆก็คงจะเคยผ่านหูผ่านตานะ เวลาใช้ก็ให้รู้ไว้ว่าสิ่งเหล่านี้คือศัพท์แสลงนะคะ
อืม ๆ แต่ถึงเวลาที่เราต้องใช้ภาษาที่เป็นทางการ ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ใช่ ก็ต้องใช้ให้ถูกต้องค่ะ ให้เรารู้กาลเทศะในการใช้นะคะ
ได้เลยค่ะ ต้องขอขอบพระคุณคุณครูเปิ้ลมาก ๆ เลยนะคะ
ยินดีอย่างยิ่งเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ภาษาไทยน่ารู้
กับครูเปิ้ล